สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ จ้แดงก็เอาหวยมาฝาก หวยวิ่ง 400,000 โดนแล้วบ่ได้มาลงคลิป เพิ่นให้จั่งได้มาลงเนาะค่ะ เพิ่นบ่ให้ก็บ่ได้มาลง แต่ส่วนมากน่ะเพิ่นจะส่งเข้ามาให้แต่โตที่บ่วิ่งเนาะค่ะ เป็นโตนะ เพิ่นจะให้มาแต่เป็นโต แต่ว่าสำหรับตัววิ่งบ่ให้มา งวดนี้ให้มาครบชุด จ้แดงก็เลยเอามาลง แต่ว่าถ้าเพิ่นฮู้ว่าเอามาลง เพิ่นสิให้อีกหรือก็บ่ฮู้เนาะค่ะ เพิ่นอยากให้ เพิ่นอยากแบ่งปันก็ให้มา เพิ่นบ่อยากแบ่งปันก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ดวงไผมีก็สิได้ ดวงไผบ่มีก็บ่ได้เนาะ เห็นซื่อๆ บ่มักก็บ่เป็นหยัง แต่เพิ่นให้มาก็ ถ้าถูกก็ได้บุญ ได้เป็นวิทยาทาน ได้ในการทานเนาะค่ะเนาะ ทานตัวเลข สิถูกบ่ถูกแล้วแต่บุญวาสนาของเฮาที่จะซื้อหรือบ่ซื้อ ตัวมักก็ซื้อ ตัวบ่มักก็สิบ่ซื้อ ก็เลือกซื้อปานนั้นล่ะเนาะ เลือกซื้อไปจั่งซั้นล่ะ แม่นบ่คะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าตรงกับหวยเรา เราก็ซื้อจัดไว้แล้ว เราก็ เออ ดี มีเลขเฮาอยู่ในนี้ เฮาซื้อไว้แล้ว ก็ดีนะคะนะ แล้วก็ได้มาเหมือนจะตอกย้ำ เหมือนให้เรามั่นใจว่า เอ้ย งวดนี้ต้องเป็นตัวนี้ ต้องเป็นของเฮาที่ตรงกันกับเฮาซื้อไว้ หยังจะประมาณนี้ล่ะเนาะ ซึ่ง จ้แดงก็ตรงกับ จ้แดงซื้อไว้ แต่ว่าจะให้ซื้อทั้งหมดนั้นน่ะ จะให้ลงทุนทั้งหมด ต้องแบบส่งเข้ามาทุกงวด ทุกงวด 5 งวด 10 งวด หยังคือจั่งเลขล็อก คือหวยล็อกอันของแท้จั่งซั้น เฮาก็สิมั่นใจ เฮาก็จั่งสิได้ซื้อเบิดทุกโตประมาณน่ะ เลขมันก็หลายโต มีตัวเด่นแล้วก็มีตัวรอง แต่เขาเจ้าเล่นเลขกะ มันก็เพื่อความแน่นอนเนาะ เพื่อความแน่นอนและประกันว่ามันต้องถูกตัวเดียวสองตัวมั่นใจนี่ ฟลุกเท่านั้น โชคเท่านั้นเด้อค่ะสิถูกนะ แล้วก็ไม่ถูกทุกงวดด้วยเนาะ จะสำหรับให้คนตัวหนึ่ง สองตัว สามตัวนี่เนาะ ไม่ถูกทุกงวดก็แล้วกัน แต่ว่าหวยล็อกของเขาเจ้าเนี่ย ล็อก 10 ตัว 12 ตัว 15 ตัว 20 ตัวเนี่ย เขาเจ้าก็ถูก ถูกแทบทุกงวดนะ ถูก 10 งวดผิดงวดเดียว ประมาณนั้นน่ะ ถูก 10 งวดผิดสองงวด แค่นั้นนะเนาะ ถ้าซื้อหลายตัวประกันไว้ โอ้ย หวยหลายว่าซั่น บ่ซื้อดอก ก็แล้วแต่เนาะค่ะ สำหรับนักเล่นเลขนี่ เขาจะมองว่า ถ้ามองเทื่อหนึ่ง สองเทื่อ สามเทื่อ สี่เทื่อ มันมั่นใจว่าเข้าแล้วก็มาซื้อนำเขา แต่ว่าถ้ามาซื้อนำเขางวดนั้นถ้าอาจจะหลุดเนาะ แล้วงวดต่อมาค่อยจะถูก อันนี้จั่งซี้นะคะ เฮาคือจั่งคนมองล็อกของแท้เนาะค่ะเนาะ มีตัวหวยอยู่ในนั้น แล้วก็เด่นตัวไหน มั่นใจตัวไหน ถ้าเพิ่นให้เฮาทุกงวดก็จะดีเนาะค่ะเนาะ ถ้าเพิ่นให้เฮาทุกงวดเนี่ยนะ ล็อกไอ้วิ่ง 400,000 นี่ก็ให้ทุกงวดก็จะดี แต่ว่าบางคนก็บ่มีน้ำจิตน้ำใจ บางคนก็มีน้ำใจเนาะค่ะเนาะ ให้เฮามาแบ่งปัน เงินเจ้ามือไม่ใช่เงินเรา อิหยังประมาณนั้นล่ะ ก็ไผอยากได้ก็ซื้อเอา ผิดถูกอย่าว่ากัน แม่นบ่ ถ้าเพิ่นมีใจกว้างขวางแบบนั้น เพิ่นให้มาทุกงวด เฮาก็จะดีอยู่เนาะ เลขวิ่ง 400,000 งวดวันที่ 2 พฤษภา 2566 โตที่บ่วิ่งน่ะ เพิ่นจับคู่มาให้ก็ถูกทุกงวดค่ะ ถูกทุกงวด แต่ว่า Jedank ก็บ่ได้ซื้อเพราะหยัง เพราะว่ามันก็หลายโตแหน่ หลายโตแหน่ แล้วก็มันจะมีบางงวดที่บ่ถูกเนาะ นานๆ ทีมันจะไม่ถูกนะ เฮาก็มีตัวอื่น เฮาก็มีสำนักอื่น อาจารย์อื่นมองไว้แล้วนะ ก็สิบ่ซื้อนะ สำนักอื่น อาจารย์อื่นก็แม่นน่ะนะ แต่ถ้ามองประกอบกันแล้ว โอ้ เลขเฮากับเลขเพิ่นตรงกันเนาะ เฮาจักสิซื้ออาจารย์ใดคือกันล่ะ Jedank ก็ได้ ฉะนั้นเด่นอาจารย์ที่ให้มายาวนาน แล้วก็มีความเสี่ยงน้อยนะคะ งวดนี้ Jedank ก็บ่ได้เล่นหวยอาจารย์ใดเนาะ เล่นแต่ของแม่สว่าง เล่นแต่ของแม่สว่างเจ้าเดียวก่อน เพราะว่าเพิ่นถูกมา เพิ่นผิดมาสองงวดเลยเด้ค่ะ หลังจากเพิ่นถูกมาสี่งวด บ่ได้ซื้อนำอะ โอ้ย พอมาเฮามาซื้อนำ จัดหนักสองงวด ไปจ้อย บ่ถูกจ้อยนะ งวดนี้ถ้าบ่ถูกนี่ เพิ่นสิให้เป็นงวดสุดท้ายเนาะ แต่ถ้าถูกอีกเนี่ยก็อาจจะให้ต่อไปหรือสิบ่ให้ก็แล้วแต่ ต้องเบิ่งอีกทีหนึ่ง คือคนเล่นเลขนี่ คันมันบ่ถูกก็บ่มีไผอยากให้นะ เฮ็ดเจ้าของสูตรเลขน่ะ ถ้ามันผิดแล้วเพิ่นก็บ่มีกำลังใจสิให้ไผนะ มันผิดมาสองงวดแล้วแม่สว่างนะ แต่ Jedank ก็มีความมั่นใจว่าต้องตามเนาะ ถ้าผิดงวดนี้เพิ่นก็สิบ่ให้อีก ถ้าถูกก็รอเบิ่งก่อนเนาะ ซื้อหวยแม่สว่างยังมั่นใจ แม่สว่างก็น้อยโตดี หกโต เจ็ดโตเนาะค่ะ ก็บ่หลายเนาะ มันก็น่าลงทุนอยู่ เฮาก็มาเบิ่งเจ้าอื่นอีก ตรงกับเจ้าใด เฮาก็จะจัดหนักตัวนั้นมา ก็เล่นแต่หวยของแม่สว่าง แล้วก็เลขดังมานิดๆ หน่อยๆ เนาะ ที่เฮาแนมมา ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยนี่ ยังคงครองแชมป์มาเป็น 10 กว่างวดอยู่ค่ะ อยากให้ท่านไปมอง ณ จุดนั้นเนาะ สามตัวนี้ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวย งวดนี้อาจจะบ่ตรงกับปกเท่าไหร่เนาะ อาจจะไม่ตรงกับท่านอื่นเท่าไหร่ แต่ก็ Jedank ก็ยังมั่นใจอยู่ มันต้องถูกตัวหนึ่งเนาะ หาตัวใส่โลดเนาะบัดนี้เนาะ Jedank ก็มีความมั่นใจอยู่ มั่นใจอยู่ ได้ตัววิ่งมาแล้ว ได้ตัววิ่งมาแล้ว มาจับใส่ มาจับใส่ ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยทันทีเนาะ ท่านผู้ชมว่าบ่ มาจับใส่กันเอา ได้ตัววิ่งในความในใจของเรามาแล้ว เอา เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Jedank แน่ แล้วก็สั่งซื้อครีมมาได้ ครีมยังแถมลอตเตอรี่คือเก่าเด้อค่ะ แถมลอตเตอรี่อยู่เหมือนเดิมนะคะ แถมลอตเตอรี่อยู่คือเก่าเหมือนเดิม แล้วก็สำหรับคนที่สั่งมาก่อนวันที่ 16 เอ้ย ก่อนวันที่ 2 นี่ก็สั่งมามื้อนี้มื้ออื่นนี่ก็ยังจัดให้คือเก่า ท่านก็ไปตรวจย้อนหลังก็ได้เนาะค่ะ ถ้ามาเบิ่งตัวเลขกันค่ะ วันนี้อาจสิเบิ่งยาวนานค่ะท่านผู้ชม เลขวิ่ง 400,000 งวด 2 พฤษภา 2566 ตัวเด่นก็คือ 03 05 59 83 93 25 เดี๋ยวมื้อนี้สิถามเซียนไชยา อันนี้คือเลขล่างของเซียนไชยาเด้อค่ะ นี่ ตัวนี้เลขล่าง Jedank ถามแล้ว แต่ว่าเพิ่นสิเปลี่ยนแปลงบ่ ถ้ารอเพิ่นอีกทีหนึ่ง ตัวนี้ก็ตรงกับเลขพหัสมักแม่นบ่ ตัวนี้ก็ตรงกับเลขดัง ดัง ดัง ส่วน Jedank ก็ซื้อไว้เบิดแล้วในนี่ เหลือแต่ 59 ยังบ่ทันได้ซื้อเนาะ แต่ว่าก็น่าเล่นเด้ค่ะ แต่ว่าไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวย มันก็อาจสิมาล่างก็ได้ ตัวนี้ติดหมดนะเนาะ ติด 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 เอา นี่คือตัวรอง ตัวรองนี่ออกบ่อย ส่วนมาก Jedank เบิ่งนะ ตัวนี้ล่ะที่ออกดูๆ นะ ตรงๆ เลยเด้อค่ะ บ่ต้องกลับเนาะ ตรงๆ นะคะ ไม่ต้องกลับนะ แต่ว่าอาจสิกลับก็ได้เด้อ 74 นี่ 74 84 48 นี่กลับเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ 54 เนี่ยก็กลับ กลับไว้แน่ ซุมนี่ กลับไว้นำแน่เนาะ นี่ก็กลับไว้นำค่ะ แต่ว่าส่วนมากที่มองๆ นะมาจะไม่กลับ แต่ว่าตัวเพิ่นกลับมาซื้ออีกเนี่ย คือตัวนี้ก็กลับ ตัวนี้ก็กลับ ตัวนี้ก็กลับเนาะ กลับมาซื้ออีก 49 94 เอ้า กลับในตัวเนาะ 49 94 กลับในตัว ตัวนี้เพิ่นกลับมากลับ เพิ่นมาซื้อซ้ำคือ 74 กับตัวนี้เนาะ กับตัวนี้ ส่วนมากจะออกตัวรองเด้อค่ะ แล้วก็นี่คือตัวกัน ตัวกันก็บ่ค่อยจะออกเด้นี่ นี่ความลำดับตัวเด่น นี่ความลำดับตัว นี่คือเพิ่นซื้อหลายที่สุดค่ะ นี่คือซื้อกลางๆ ค่ะ นี่คือซื้อน้อยค่ะ เนาะ เพิ่นซื้อเนาะ Jedank ถึงว่าตัวเด่น ตัวรอง ตัวกันเนาะ แล้วก็ตัวนี้คือวิ่ง 400,000 ค่ะ วิ่ง 5 กับ 3 400,000 บนล่างค่ะ เนาะ บางงวดถืกทั้งสองตัวเด้ค่ะ ทั้งสอง ทั้งบนทั้งล่าง Jew แดงสิวิ่งซะบ่ บ่เคยวิ่งจักเที่ย วิ่งเที่ยเดียวบ่ได้ เซาวิ่งเลย นี่ค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อท่านผู้ชมเนาะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมถูกหวยรวยๆ ไปนำกัน งวดวันที่ 2 พฤษภา 2566 มื้ออื่นก็วันที่ 1 แล้วค่ะ เนาะ เดี๋ยว Jew แดงสรุปหวยในมื้อนี้ช่วงค่ำๆ ช่วงกลางคืนเด้อค่ะ สำนักหลายสำนัก ก็ถ้าใครไม่ได้ดูคลิปก็เบิ่งในสรุปหวย แต่สรุปหวยจะไปไวจักหน่อย เพราะว่าหลายสำนักเนาะค่ะเนาะ บางทีก็อาจสรุปบ่เบิดเด้อค่ะเด้อ ติดตามคลิปเอาเนาะ ท่านใดมีโชคก็สิมาเจอคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีเนาะ หาตัวใส่ 5 กับ 3 อ้าว Jew แดงจะวิเคราะห์บ่ ไปเบิ่งสามตัวนี้ Jew แดงว่า ไม่มีสามตัวนี้ ไม่มี สิเบิ่งทิ้งท้ายเด้อ ทิ้งท้ายนาทีสุดท้าย ผู้ใดบ่มาเบิ่งก็บ่ฮู้เนาะ Jew แดงสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวย ไปเบิ่งเด้อค่ะ Jew แดงว่าถ้ามา 5 ก็ต้อง 51 50 58 ถ้ามา 3 ก็มา 31 30 38 แค่นั้นนะ หกตัวแค่นี้เนาะ Jew แดงอาจสิซื้อซ้ำเนาะ ถ้าเขาเจ้ามา 3 นี่ ก็ใส่ 31 38 30 ถ้ามา 5 ก็ใส่ 50 51 58 ซึ่งไม่มีในนี้ไหม มีแต่ 03 เนาะค่ะเนาะ มีแต่ 03 05 เออ เข้านี่ดิ 03 05 นะ ถ้าเลขท่านมาเนี่ย ถ้าคิดว่ามาก็มา 5 ติด 5 ก็ 59 52 ถ้า 3 มา อ๋อ ติดอยู่ในนี่เบิดค่ะท่านผู้ชมเนาะ ติดอยู่ในนี้หมดเลย ติด 3 ติด 3 ติด 5 ติด 3 สามตัว ติด 5 สามตัว แต่ในนี้ไม่มี 4 4 อาจเป็นตัวรองซั่นล่ะเนาะ 94 45 นี่คือตัวรอง โอ้ นี่คือตัวรองเนาะ ทีนี้มาตัวกันก็มี บ่มีในนี้เนาะค่ะ คือ 04 แต่มันมี 3 มี 34 นอกนั้นบ่มีในนี้ ในตัววิ่งเนาะค่ะเนาะ คือตัวกัน เอาเบาๆ ก็ได้ค่ะ ตัวนี้คือเลขบนของเซียนไชยานะ ซึ่งก็มา 5 เหมือนกันเด้นี่ มา 5 มา 5 ติด 3 ก็มา 34 แค่นั้นเนาะ นอกนั้นตัวก็อยู่ตัวนอกสายตาที่มันอาจจะมาได้ประมาณนะคะ มีติด 57 มีติด 34 แค่นั้นเนาะ ตัวนี้แม่ติด 4 ซึ่งไม่มีตัวกับเลขวิ่งเนาะค่ะ แต่ว่าบางทีก็บ่แน่ ในส่วนมากจะ ที่มองๆ มันจะออกอยู่แถวนี้ละหลาย ถ้าไม่ออกตัวดังพวกนี้ออกอาจจะมาตัวรองเนาะค่ะท่านผู้ชม เอา เว้ามาหลายแล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆ ถูกหวยไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชม Jew แดงค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ก็เป็นขอบคุณมากๆ เลยค่ะเนาะ แชร์ทางยูทูบเด้อค่ะ ทางยูทูบนะคะ เอา เจ๊แดงขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สนใจสั่งครีมก็ทักมา ทั้งยาสายตา ยาแคลเซียมเนาะค่ะ กาแฟวิตามินซี แล้วก็สบู่เนาะค่ะ ยังขายอยู่ สินค้าของเจ๊แดงมีหนึ่งรายการ สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ สบู่ แล้วก็ชุดครีมกลางคืน ครีมกลางวัน แล้วก็ยาสายตา แล้วก็วิตามินซี แคลเซียม แก้ปวดกระดูก ปวดเกาต์ ลดบวมของเกาต์ กาแฟเพื่อสุขภาพ โรคหัวใจ โรคเบาหวานกินได้ แล้วก็ปรับหัวใจของท่านให้ดี ปรับเบาหวาน ปรับความดันพร้อมค่ะ ที่พูดเพราะอะไร เพราะเจ๊แดงกินทุกวัน กินแล้วหัวใจดี บ่เมื่อย บ่ล้า บ่เพลียค่ะ กินกาแฟอย่างอื่นนี่ เจ๊แดงจะเมื่อยหัวใจแวบๆๆๆ แต่กินกาแฟตัวนี้ล่ะ หัวใจมันดีขึ้นมากๆ เลยค่ะเนาะ เอา ได้ขายก็ขาย บ่ได้ขายเจ๊แดงเอาไว้กินเองตลอดชีพเนี่ย บำรุงหัวใจเจ๊แดง เจ๊แดงถึงบ่ใคร่โฆษณาไงคะ บ่ใคร่โฆษณา 299 บาทนี่ 299 บาทนะคะ สองห่อก็ 580 บาท ส่งฟรีค่ะ สองห่อส่งฟรีนะคะ 598 บาท ถ้ากินเพื่อสุขภาพเนาะ เบาหวาน ความดัน ปรับสภาพได้ดีมาก และหัวใจปรับสภาพได้ดีมาก อ่ะ ขอลาตัวไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ